โอ้ ไปเบิ่งหล้าน้อยหาหยังน้อ บายดี <laughs> น้องหล้าเพิ่นหาหยังอันนี้
น้องมีมี
ฮะ
น้องมีมี
น้องมิมีบ่หรือมิมิ
มีมี่
อันน้องอันนี้เป็นม้งบ่
เป็นคนลาว
บ่แม่น คนลาวโอ้ลาวแท้ อันนี้หาหยังล่ะ
หากะปู
อู้ คือมาเก่งแต่ละหากระปู เบิ่งเพิ่นขุด
ปูคืออะไร
ปู
ปู
อ๋อ
เหมือนปกปูนาไปนี่
หาปู
หาปู
อ๋อ
โอ้เก่ง ฮู้แล้วบ่เอาไปเฮ็ดหยังกินนี่
บ่รู้เลย
ยังบ่ฮู้เลย <laughs> คือบ่ใส่หมวกบ่ฮ้อนติ
มันขุดยากใส่หมวก
โอ้ ใส่หมวกแล้วขุดยากหึ เฮ็ดหยังทางพู้น <laughs> ป๊าดเก่งขนาด
น่ารัก
น้องน่ารัก หล้าอายุจักปีแล้ว
11
11 11นี่ป.ใด
ม.1 แล้ว
ม.1แล้วเนาะอ๋อ
ประมาณ บ่ม.1กับป.5ส่วนหลาย
เรือนหล้าอยู่ไสนี่ ทางพู้นเนาะ น้องหยังน้องมีมี่บ่ มีมี
มิมี่
มีมี่
หาอะไรเอ่ยหาปูเหรอ
น้องมีมี่ หาปูสาวน้อย เมือง คำเกิด บ้านหยังหม้องนี่ล่ะ
บ้านโพนเมืองน้อย
ฮะ
บ้านโพนเมืองน้อย
โพนเมืองน้อย เก่งขนาดเลย มาดนแล้วบ่นี่
มาตอนว่างกี้นี้
โอ้มาเมื่อกี้นี้ ที่เห็นย้างมาเนาะ
เงยหน้ายิ้มใส่กล้องแหน่หน่อยหนึ่ง
โอ้น้องเป็นตาแพงนะ น่ารัก
เอาเก็บไว้บ้านเอาเก็บไว้นะ
หาอะไรหาปู
จ้าโอ้ยกมือไหว้ด้วย
โอ้
ได้ไหมปูอะไรเอ่ยปูนา
ทุปี ปูนาขุดปูนา
ว้าวเก่งเนาะ
ขุดตั้งลึก <laughs> เก่งนี่
อุ้ย
ดูนี่
ปลูกผมสวยด้วย
เป็นหลุมแบบ
ลึกนะเนี่ย
ลึกๆ
มันหลายวันเนี่ย
แม่น
โอ้ข้างหลังมีหลังน้ำด้วย
คือเบิ่งออกมันเป็นไปได้ฮูปูนี่
ไม่ถ่ายคนนี่ถ่ายรูเว้ย ไอ้นั่นอ่ะ
กูก็ดูอยู่ว่าเขาจะหาเจอไหม
แล้ว
มันตันแล้วบ่
เอาขอเบิ่งกระปูก่อนใส่กระปูใส่ อู้ จักโตน่ะ
น้องเจอแล้วน้องบอกว่า
เจอแล้วด้วย
ตัวเดียวอ้าไม่หยังนี่ ไม่หยังนี่
เกีย
เขียดบ่ โอ้มีเขียดพร้อมมีเขียดมีกระปู
นะ
<laughs>
โอ้ยนี่ไม่ได้เป็นมือยูทูบเบอร์เลยถ่ายมั่วตัวเลยดูดิ
โอเคเดี๋ยว พามาเบิ่งน้องเพียงเท่านี้แหละเนาะ
ดูคนถ่าย
ขอบคุณที่รับชมนะครับ
ต้องเอาไม้แหย่ๆนะถ้าเอานิ้วแหย่เข้าไปนี่ เงียบ
อัน
<laughs> นิ้วออกมาเลย
บ่ได้จักเทื่อ
<laughs>
บ่ฮอดจักเทื่อก็เลยเอาไม้แหย่เบิ่งบัดนี้
สาวน้อย หาปูนา อันนี้ไม่เรียกปูนาเนี่ยนี่ปูภูเขา
รอลุ้นเบิ่งเด้อเฮา ที่ได้อยู่บ่ฮู้นี่ สิบ่ได้เปลี่ยนรูบ่ <laughs>
น้องเขารู้ได้ไงว่ามันเป็นรูปูอะ ต่อไปแล้ว
โอ้เก่งเก่งเก่งสุดยอดเลย
เก่งมาก
น้องมีมี่
ชื่ออย่างนะ
มีมี่เนาะ
มิมี่ ป๊าดอายุเท่าใดเนี่ย 11เก่งเนาะ เฮ็ดงานหากับ